ดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำรถเก๋งมือ 2 นะคะ รถปี 2013 ค่ะ คันนี้ Nissan อเมร่า นะคะ ปี 2013 เลขทะเบียนสวยทรงดี สายประหยัดต้องจัดรุ่นนี้นะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ 109,000 บาทค่ะ สวยๆ เดิมๆ หน้าตาเดิมๆ ค่ะ สีสันรอบคันตามรูปนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาค่ะ 109,000 บาท แม็กหล่อๆ ไม่เคยติดแก๊ส รถพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอนนะคะ ไม่เคยชนนะคะทุกท่าน รถได้สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ล้ออะไหล่มีให้ค่ะทุกท่าน ด้านหลังไม่มีรอยเจาะนะคะ เพราะว่าไม่เคยติดแก๊สมาค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ภายในสภาพตามรูปนะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการไปดูตัวจริงไปทดลองขับ ติดต่อเจรจากับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางเพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ